ช่วงอายุ สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด เดือน พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ใส่กระดุมขนาดใหญ่อย่างน้อย สอง เซนติเมตรได้เอง สาม เม็ด อุปกรณ์ ตุ๊กตาผ้าที่มีกระดุมขนาดใหญ่อย่างน้อย สอง เซนติเมตร วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน ใส่กระดุมให้เด็กดู และถอดกระดุมออก แล้วบอกให้เด็กทำตาม ผ่าน เด็กสามารถใส่กระดุมได้เอง สาม เม็ด